<laughs> ยังไงนะ
งานวันนี้เป็นไงบ้างคะวันนี้มาเจอแฟนๆเยอะมากเลย
เป็นไงโฟร์ท
เป็นไง อ๋อ ดีครับ ก็เป็นงานแรกหลังจากคอนเสิร์ตจบเลย แต่ว่าคนเยอะมากเลย ดีใจ ไม่ได้ยินเหรอ
ไม่ได้ยินว่าโฟร์ทตอบว่าอะไร
ดีใจจัง
ตอบแล้ว
ดีใจดีใจใช่ไหม
ดีใจดีใจ
ดีใจอุ้ยแฟนคลับมาเชียร์เยอะมากเลยนะคะ
เมื่อกี้ได้ยินเสียงแฟนๆร้องเพลงกันไหมเสียงดัง
ใช่
ได้ยินได้ยิน
มากทั้งแฟน
ดังก้องเลยเหรอ
แฟนต่างชาติก็ร้องนะ
เออ
จริงเหรอ
เมื่อกี้จริงๆใช
แฟนต่างชาติก็ร้องเหรอ
ใช่ใช่
่
ว้าวโอเคขอบคุณครับ
เออเออเออ
เพราะหลังจากคอนเสิร์ตอันนี้ถือว่าเป็นโชว์แรกป่ะที่ได้มาร้องเพลงตัวเองที่อีเวนต์
หลังจากคอนเสิร์ตไปโชว์แรกครับ
เออเขา
ปลื้มปิติหัวจิตหัวใจมากครับ
เอาเหรอ ก็ลองผิดลองถูกกัน
อ่ะ
ใช่ครับ
เป็นไงบ้างคอนเสิร์ตที่ผ่านมาโอ้ย
โอ้โหสนุกมาก
เออ
แล้วก็แบบว่าคนไปดูเยอะมากครับ ครับ แล้วก็แบบว่า <laughs> แล้วก็แบบว่าสามรอบแล้ว แล้วก็แบบว่าเหนื่อย ใช้พลังงานเยอะ แล้วเจมีไนน์ก็ได้รับการบาดเจ็บนิดหน่อย
เออ
เออ
ที่ข้อเท้านิดหน่อย
มาเจ็บจากอะไรคะ
บาดเจ็บจากการ แล้วก็แบบว่าอะไร
แบบว่าอะไรดีอะ
แบบว่า
อ่ะสรุปคุณเจมีไนน์คุณเป็น
แบบว่า
เออสรุปเป็นไรค่ะเป็นไร
อะไรคะ
ผมไม่บอกครับ
ไม่แฟนคลับเราก็เป็นห่วงเธอกัน
ไม่ต้องเป็นห่วงครับผมไม่ได้เป็นอะไรมากครับ
โอเค
แล้วมันเป็นอะไรเอ่ย
ผมไม่บอกครับ
ไม่บอก
ไม่บอกไม่หรอทำไมอ่ะ
เออ
<laughs> ไม่บอก
โฟร์ โฟร์เจมส์เป็นไร
บอกหน่อย
โฟร์ทก็ไม่รู้ผมก็ไม่บอก
อ่า รู้รู้รู้เพราะว่าเจมส์เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ
โอเค
เป็นอะไรที่หัวเข่าไม่รู้อ่ะเพราะว่าเขาแบบว่าเหมือนกระโดดผิดท่าหรือว่าอะไรสักอย่างเลยแหละครับตอนโชว์อะไรเงี้ย
ตอนนี้ค่ะ
อุบัติเหตุนิดหน่อย
แต่ว่าเป็นตั้งแต่ก่อนรอบสองใช่ไหมคะ
ตอนรอบสองครับ
เออแล้วมันมีผลไหมอ่ะเพราะว่า
มีครับก็กระเพกกระเพกไปเพลงละครับ
เออ
แต่ตอนนี้หายหรือยังคะ
แล้วคน
ยังไม่หายครับ
ไปหาหมอเปล่า
หาแล้วครับ
หมอว่าไงบ้าง
ไม่บอก
ไม่บอกอีกแล้วทำไมถึงไม่บอก
ไม่หมอบอกว่าเดี๋ยวก็หายแล้วแข็งแรงขนาดนี้เก่งขนาดนี้เดี๋ยวก็
เออ
เอ
หาย
เออ
ออันนี้หมอบอกหรือ
หมอให้พักขาครับ <laughs> แต่ว่าเราก็มาโชว์ตัวให้ทุกคนดูไง
แต่เราพักไหม
เออ
เพราะเรารักทุกคนมากๆเย่
จริงๆเขาต้องให้พักกี่นานแค่ไหน
เขาก็แค่ให้พักเฉยๆไม่ได้มีอะไรก็มันก็ยังเดินได้อยู่นะ
เออก็รู้แล้ว
เราไม่กลัวหรอแบบว่าเอาไปใช้งานเดี๋ยวมันจะเป็นหนักกว่าเดิมอะไรอย่างเงี้ย
เดี๋ยวผมไปเตะบอลกับโฟนเลย
เออ
ใช่
อ่ะในคอนเสิร์ตตอนแรกเมื่อวันที่คอนเสิร์ตโฟร์ทบอกว่าจะไม่ร้องไห้แต่ก็
ไม่
มีร้องไห้โชว์นะคะ
ได้ร้องนะ ไม่ได้ร้องนะ
แค่นั้นแค่น้ำตาไหลครับ
แค่น้ำตาไหลเฉยๆรับภูมิใจภูมิใจเพราะว่าแม่ดูสองรอบเลย
มันประทับใจแค่ไหนคะ อืม อืม แล้วเจมีอะไรนะคะ
ครับ
ยังไงบ้าง
เป็นไงคะเพราะว่าคุณพ่อ
ผมไม่ได้น้ำตาไหลครับ
แต่คุณคือคนที่กั้นน้ำตาไว้ดีมากเออ
คุณพ่อคุณแม่อะไรเงี้ยก็มา
ผม ดีใจครับดีใจเป็น Impact อะมันก็แบบเป็นเรียกว่าอะไรอะ
ยิ่งใหญ่
เป็นเวทีที่ ศิลปินหลายคนก็ใฝ่ฝันที่จะไปเนาะก็เราได้ไปแล้วแล้วก็ไปสองรอบเลย
อืม
ก็ดีใจครับดีใจที่มีคน support ล้นหลามขนาดนี้
ในคอนเสิร์ตมีเซอร์ไพรส์ด้วยคุณเจอเซอร์ไพรส์
ผมเจอเซอร์ไพรส์หนักมาก
เอ อคุณเสียอาการหนักมากนะคะเล่า
ผมพูดไม่รู้เรื่อง
ถึง moment นั้นหน่อยว่าแบบมันยังไง
ตอนนั้นผม คือจริงๆอ่ะวันแรกอ่ะผมจะไม่มี guest จะมี guest แค่วันที่สองเพราะว่าพี่หนึ่งว่างแค่วันที่สอง
อืม
แต่ว่าวันแรกเนี่ยผมไม่มี guest เพราะจริงๆผมชวนหลายคนมากไม่มีใครว่างเลยเราก็ชวนพี่นนท์ไปใช่ไหมแล้วพี่นนท์ก็บอกว่าเขาไม่ว่าง
อืม
แล้วผมก็เลยแบบอ่ะ งั้นร้องเพลงเขาสองเพลงแล้วกัน แต่ว่าเขามาในเพลงแรกทุกนาทีที่สวยงามมาเซอร์ไพรส์แล้วตอนช่วงพูดคุยเนี่ยผมก็คุยไม่รู้เรื่องว่าอะไรวะอะไรนี่มันคือความจริงหรือนี่มันภาพโฮโลแกรม
อ๋อ
ก็แต่ก็ดีใจครับดีใจมากเลยครับดีใจ
ตอนแรกคือตอนที่เรารู้ว่าเฮ้ยวันแรกของเราจะไม่มีแบบไม่มี guest อะรู้สึกยังไงอะ
ก็ไม่ได้รู้สึกอะไรก็รู้สึกแบบก็ทำโชว์ตัวเองให้ดีที่สุด
อ่า
ใช่
แต่พอเขามาก็
เข้ามาก็เติมเต็มส่วนนั้นครับ
เออ ส่วน
I love you man
เออ ส่วน
ผมจะบอกรักพี่พร่ำเพรื่อไปอย่างนี้ต่อไป
เอ อ ตัวนี้ยังไม่ได้บอกนะยังไม่
เออวันนี้
I love you I love you idol นนทนนท์นะ
ได้เรียกเลยนะ
เออ
ส่วนฝั่งนู้น ส่วนโฟร์ทนี่ก็คือชวนทุกคน ลง TikTok เลยค่ะท่าเต้นคุณนะ
เออ
ใช่ครับถือโอกาสโปรโมทเพลง
เป็นไงบ้างกับทั้งแอลลี่แล้วก็พี่
ครับน่ารักครับน่ารักทั้งคู่เลยทั้งแอลลี่ก็แอลลี่เขาเก่งมากเลยผมก็เลยแบบว่าชวนเขามาคอนเสิร์ตอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็พิกซี่ก็เก่งมากๆพิก
อืม อืม
อ๋อตกใจพอดีครับ พิกซี่ครับพิกซี่ เห็นว่าเขาซ้อมคิวเขาซ้อมกับผมแค่หนึ่งครั้งเองแล้วก็แบบว่าโชว์จริงเลยอะไรอย่างเงี้ยซึ่งแบบว่าเก่งมากๆแต่ละคน
อย่างเจมีไนน์เขาเรื่อง guest ก็ชัดเจนอ่ะพี่หนึ่งทำงานร่วมกันเป็นแบบพี่นนท์ก็เป็นไหมนะสองคนนี้ทำไมคุณเลือกสองคนนี้ไอ้สองศิลปินนี้
อ่า เพราะความสามารถ
อืม
ล้วนๆเลยไม่มีแบบว่าชอบเลยไม่มีเลยครับ
เอาไว้ถามเจมีไนน์ทำไมโฟร์ทเลือกสองคนนี้ทำไมตรงนี้
ผมคงจะพูดไม่ได้
ชื่นชอบครับติดตามผลงานเพราะว่า
อ่า
แอลลี่กับพิกซี่เนี่ยน่ารักมากๆเลยแล้วก็แบบเก่งมากๆใช่
พอผ่านไปแล้วสองรอบคนดูแบบ คนดูเยอะมากอะไรเงี้ยจะแบบจะเห็นเพิ่มรอบไหมคะจะมาจัดมาหมายถึงว่าแบบ
เฮ้ยฮะ
คอนเสิร์ตหน้าเหรอครับ
มาจัด มาเอา มาเอากออีกรอบอะไรเงี้ย
โอ้ เดี๋ยวรอก่อน
คอนเสิร์ตหน้าเหรอ
รอกันแล้วกันเพราะว่าเพิ่งจบไปแต่ว่าก็คิดว่าถ้าแฟนๆอยากดูก็น่าจะต้องมีอีกครับผม
ใช่ น่าจะต้องมีอีกก็ได้
ถ้าทุกคนอยากดูแล้ว
ครับ เสร็จแล้วเหรอ
โอเคนะคะโอเคค่ะ